ชีวิตเหมือนไร้ทางออก หวั่นไหวเพราะไร้สติ แค่ฉันและเธอคิดต่างไม่ยอมรับฟังเสียงใคร ความคิดบางครั้งบังตาอาจมองไม่เห็นความจริง แต่เราก็รู้ทุกสิ่งที่จริงแล้วยังรักใช่ไหม ฉัน และเธอ แค่เพียงมนุษย์ธรรมดาที่รักจะเป็นจะตายแต่เพียงคิด คนละทาง ในวันที่ใจเป็นฟางอารมณ์เป็นไฟ ใครจะแพ้ชนะถ้าจบแบบนี้ไม่มีความหมาย ใช้สมองเท่านั้นไม่อาจยับยั้งความคิดสุดท้าย ฉันและเธอต้องลองกลับหลัง เดินย้อนกลับคืนวันที่รักให้วันเวลาสร้างเราขึ้นใหม่ ใครจะแพ้ชนะถ้าจบแบบนี้ไม่มีความหมาย ใช้สมองเท่านั้นไม่อาจยับยั้งความคิดสุดท้าย ฉันและเธอต้องลองเท่านั้น เรียกสติกลับมาได้ไหม ก่อนเมื่อวันจะสายไป Yeah เนวเธอมันย่อเหลือแค่จอใจยิ่งแคบพอยิ่งเริ่มมันยิ่งตันใจยิ่งแคบไปในที่สัมผัสตัดสินชีวิตของใครสตรอเบอรี่มีจะให้ผลอะไรการยับยั้งชั่งใจมันหายไปไหนวะ ทำอะไรโง่ๆชอบชวนแต่เรื่องบ้าๆเนอะฉันและเธอไม่มองหน้าเชื่อเป็นแต่เกิดมาเป็นเพราะไร้สติก็ไม่ใช่เธอปัญญา ฉันและเธอ แค่เพียงมนุษย์ธรรมดาที่รักจะเป็นจะตายแต่เพียงคิด คนละทางในวันที่ใจเป็นฟางอารมณ์เป็นไฟ ใครจะแพ้ชนะถ้าจบแบบนี้ไม่มีความหมาย ใช้สมองแค่นั้นไม่อาจยับยั้งความคิดสุดท้าย ฉันและเธอต้องลองกลับหลัง ย้อนคืนกลับไปวันที่รักให้วันเวลาสร้างเราขึ้นใหม่ ใครจะแพ้ชนะถ้าจบแบบนี้ไม่มีความหมาย ใช้สมองแค่นั้นไม่อาจยับยั้งความคิดสุดท้าย ฉันและเธอแค่เพียงเท่านั้นเรียกคืนสติกลับมาได้ไหม ก่อนวันที่มันจะสายไป ก่อนวันที่มันจะสายเกินไป ก่อนวันที่มันจะสายไป ใครจะแพ้ชนะถ้าจบแบบนี้ไม่มีความหมาย ใช้สมองแค่นั้นไม่อาจยับยั้งความคิดสุดท้าย ฉันและเธอต้องลองกลับหลัง เดินย้อนกลับคืนไปวันที่รักให้วันเวลาสร้างเราขึ้นใหม่ใครจะแพ้ชนะถ้าจบแบบนี้ไม่มีความหมาย ใช้สมองแค่นั้นไม่อาจยับยั้งความคิดสุดท้าย ฉันและเธอแค่เพียงเท่านั้นเรียกคืนสติกลับมาได้ไหมก่อนวันที่มันจะสายไป ก่อนวันที่มันจะสายไป